จังเลย
เหรอ ไหม
พร้อมครับ
ไปเนาะ
ครับ
วันนี้เป็นตัวแทนแบรนด์
ครับผมวันนี้เป็นตัวแทนของ Versace น้ำหอม Versace ที่มาร่วมงาน Central Beauty Award สองพันยี่สิบห้า ครับ
รับรางวัล
ใช่ครับใช่ก็มีโอกาสได้รับรางวัลเป็น Best Fragrance Everyday ใช่ครับผมก็ดีใจมากๆครับ
กลิ่นกลิ่นที่ปอนต้องแนะนำเลย everyday ของ Versace
จริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงน้ำหอม Versace ผมว่าชอบทุกกลิ่นแหละคือมันก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันแต่ว่าถ้าตัวที่ใช้เป็นประจำของผมก็จะเป็นตัวอ่า Eros Energy ครับ
ยังไงคะเหมาะกับเหมาะกับคุณที่อย่างเรา
อ๋อคุณทียังไงล่ะครับ คือผมรู้สึกว่ากลิ่นมันจะมีความออก woody citrus หน่อยๆก็สามารถใช้ได้ทุกวันไม่ว่าจะแบบออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอยากแนะนำให้พี่ๆทุกคนนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ
อย่างเวลาเราเวลาเราฉีดนี่คนทักไหม
มีคนทักครับผมอย่างแบบอ่าผมใช้เนี่ยผมไปตัดผมก็มีก็ช่างตัดผมก็ทัก
ทักว่า
ทักว่าหอมจังเลยครับ
เออแล้วว่าคุณพีใช้อะไรคะ
ว่าคุณทีใช้อะไรครับ
เอออ่ะถ้าอย่างนั้นฝากฝาก
ครับผมเนี่ยก็อยากจะฝาก Versace Eros Energy ด้วยนะครับผมก็จริงๆแล้วอยากจะแนะนำก็สามารถใช้ได้ทุกคนนอกจากตัว Versace Eros Energy เนี่ยก็จะมีอีกหลายกลิ่นมีกลิ่นของผู้หญิงด้วยที่เป็นตัว Dylan Purple ก็แนะนำครับ
พี่ขอย้อนไป
ได้สิจ๊ะได้สิจ๊ะ
ขอ ขอย้อนไป outing อีกนิดนึงได้ไหมวันนั้นพูดถึงแต่เซเลอร์มูน
ได้เลยครับได้เลย เซเลอร์มูนครับ
วันนี้อยากพูดถึงสไปเดอร์แมนบ้างได้ไหม
อยากพูดถึงสไปเดอร์แมนได้ครับได้ ก็เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงวันแต่งตัววันนั้นก็ คือคิดไว้หลายแบบว่าจะแต่งเป็นอะไรดีแต่ว่าเตรียมไม่ทันเพราะว่าช่วงนั้นก็มีทำงานเยอะแล้วก็ถ่ายคุณพีด้วยคิดไม่ทันตอนแรกคือที่คิดไว้อะ อยากแต่งเป็นแบบ ตัวในเขาเรียกว่าอะไรอะอ่า เรียกว่าอะไรนะ พวกจูจูตสึไคเซ็นอะไรพวกการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับใช่แต่ว่าไม่ทันเตรียมไม่ทันก็เลยต้องแต่งเป็นสไปเดอร์แมนที่มีแค่หน้ากาก
อ่าเออแล้ว
ใช่ ครับ
เมื่อไหร่จะเห็นรูปสไปเดอร์แมนคู่เซเลอร์มูนนะคะ
ผมเห็นแล้วว่าทุกคนแบบถามกันเนี่ยเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่
ครบรอบห้าปี
ครบรอบห้าปีใช่ครับผมก็เห็นทุกคนเฝ้ารอชุดเซเลอร์มูนครับผมก็ ลุ้นต่อไปครับผมแต่ว่าเดี๋ยวสักวันหนึงจะปล่อยมาให้เห็นครับ
<laughs> อะยังไงเป็นสำหรับความสัมพันธ์ห้าปีของเรา
ครับผมเอาจริงๆแล้วดีใจมากๆนะเพราะว่าคือ ตกใจมากเพราะว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลยคือกลับไปนั่งย้อนดูคืออย่างเมื่อวานเนี่ยที่ไปออกงานนะเราใส่ชุดสีม่วงใช่ไหมก็ มีคนเอามาเทียบกันว่าเราเคยใส่ชุดนี้แล้วเมื่อห้าปีก่อนก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆครับผมก็เป็นความประทับใจทั้งทาง partner ของผมแล้วก็แฟนๆทุกคนมากๆก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนสำหรับใครที่อยู่มานานแล้วหรือว่าใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
มีใครบอก
ใช่
โตขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะเนาะเราทั้งตัวเราเองทั้งแฟนคลับเอง
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างเมื่อเช้าผมเห็นที่ที่ภูวินลงที่เป็นแบบ อ่าวิดีโอแบบรวมพลสมัยมันน่าจะสามสี่ปีก่อนก็โอ้โหเราสองคนก็โตขึ้นเยอะนะเนี่ยอะไรแบบนี้ใช่
ก่อน
แฟนคลับมันเป็นแรงผลักดันให้ปอนยังไง
จริงๆแล้วผมคุยกับภูวินตลอดเลยครับแบบในในมุมมองของแฟนคลับเวลาเขา โพสต์ถึงเราหรือเวลาเขาคิดถึงเราอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงแล้วผมรู้สึกแบบ ดีใจมากๆนะที่มีแบบแฟนๆคอย support คือเราเข้าใจความรู้สึกของทุกคนเลยว่าแบบ วันไหนที่เขาเจอเรื่องแย่ๆมาแล้วเขาแบบเจอพวกเราหรือว่าเห็นรูปพวกเราแล้วเขามีความสุขก็ผมก็จะพยายามอัปเดตโซเชียลบ่อยๆให้ทุกคนได้เห็นกันครับ
ภูวินเคยบอกว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
มากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟน
ครับ
ห้าปีผ่านไปแล้วยังไงคะ
จริงๆแล้วก็โอ้โหผ่านไปเร็วมากก็อย่างที่คุณวินบอกเลยคือมันก็อยู่ด้วยกันทุกวันนะครับผมใช่
เป็นเป็นยังไง
ก็จริงๆแล้วชีวิตนี้ผมไม่เคยคบกับใครเกินห้าปีนะ
เออ
เออแสดงเปลี่ยนความสัมพันธ์ไหม
ใช่ครับ เป็นความสัมพันธ์มากครับก็ก็เป็นอย่างนี้ไปต่อไปมีความสุขมากๆครับ
ตอนตอนเป็น
มันเริ่มมีแบบว่าคำจำกัดความสำหรับตรงนี้ไหมคะ
อะไรนะครับ
เริ่มให้คำจำกัดความสำหรับตรงนี้ได้บ้างไหม
จริงๆก็ก็ให้ได้นะเพราะว่าคืออ่าอย่างที่อ่าถ้าเกิดภูวินเคยสัมภาษณ์เนี่ยในรายการภูวินจะเคยบอกว่า เหมือนกับเราต้องแบบทำความรู้จักกันเรื่อยๆคือมันเริ่มจากการที่เราแบบ ทำงานกันมาก่อนเลยโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้คุยกันในเรื่องชีวิตประจำวันแต่พอวันเวลามันผ่านไปเราก็ได้มีโอกาสใช้ชีวิตด้วยกันค่อนข้างเยอะครับผมจนแบบวันนี้ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเราสองคนคือดีมากๆจริงๆอันนี้ก็พูดตรงๆ ครับผมใช่
แล้วแล้วปอนจะให้ยังไงพี่มินบอกว่าเพื่อนไม่ใช่เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เออเออนั่นแหละ
ไม่ใช่เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
เออเราเราเรามีคำจำกัดความแบบเขาไหมสำหรับเราอ่ะ
แล้วปอนล่ะแล้วปอนล่ะ
ผมก็คิดเหมือนกันครับ
เรามองว่าไง เหมือนกัน
คิดเหมือนกันครับผมใช่เพราะว่าคืออย่างที่บอกอะแม่กับคุณยายมาแบบเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยผมยังเจอน้อยกว่าภูวินเลยอะถ้าพูดตรงๆ ใช่ครับใช่ใช่เราก็อยู่ด้วยกันจริงๆแล้วก็ดีใจครับผมที่มีภูวินเป็น partner เพราะว่าก็คนเดียว
ใช่ไหมพี่ตกใจเหมือนกันเมื่อวานที่ปอนบอก
สองวันติดใช่ครับใช่
ปอนภาพนิ่งนะ
ได้ครับ
ขอขอโทรศัพท์ด้วยนะ ขอโทรศัพท์นะคะ
เขาบอกว่าคนที่จะใส่ชุดเวอร์ซาเช่ได้อะต้องหล่อด้วยหล่อมากอย่างนี้เลยนะ
ขอบคุณนะคะ
เร็วเร็วคนอื่นรอต่อคิวอยู่ เขารออยู่ข้างหลังอ่ะ
อะไรนะครับ
ตรงนี้เลยครับข้างหลังหน่อย ปิดไลฟ์
ครับ ครับ วัว นาปกด้วยปก ขอบคุณนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณนะครับ